สวัสดีนะครับสวัสดีสวัสดีนะครับวันนี้วันที่สนามกีฬาชนโคเสาธงสเตเดียมนะครับวันนี้เราจะพามาดูวัวทำการชนในรอบวันที่ 15 มิถุนายนนี้นะครับเดี๋ยวจะมาคุยเจ้าของวัวนะครับวัวผีมีความสดความพร้อมความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับน้องวัวตัวนี้สมเสียแค่ที่หน้าจอนี่ก็เป็นคู่เอกอีกคู่หนึงในแบบโปรแกรมของวันที่ 15คู่ที่5นะครับ620,000บาทไม่รวมเสมอน้อยแล้วครับที่เรียกว่าสวัสดีครับน้องเบ้าผมมาจากทีมงานสหายวัวชนนะครับเชิญและบ้างแนะนำตัวรู้จักไหมครับ
ครับ จีริวครับ
อยู่นั่นกับ
ครับผมอยู่ใครคนนะครับพี่
น้องนัด
บ้านครับ
ลูกบ้านๆนะครับน้องวัวนี้ชื่อมาจากบ้านเลยครับ
น้องนัดเจ็ดเจ็ดครับ
ครับน้องนี่ครับน้องวัวนี้ชื่ออะไรครับพี่
หลังสร้างงานมีเส้นเรือแบ็คคอฟฟี่ครับ
ครับผมน้องเขาอายุกี่ปีครับ
อกปีครับ
หกปีแล้วครับเป็นลูกชายยาที่เราจำได้ไหม
ไม่ทราบครับ
ไม่สามนั่นน้องเขาบ้านกันชนเมื่อกี้ครั้งละครับ
สองครั้งครับ
สองครั้งอ่าครั้งล่าสุดหนาได้มาครับ
น้าเท่าแก้วครับ
เขาแก้วหลังสกามากี่นาทีครับ
สี่สิบนาทีครับ
สี่สิบนาทีวัวแหลงดำมาชนะไหม
เตะครับ
เอาวัวแหลงน้องแพ้ไม่มานะเพราะว่าน้องวัวแหลงน้องเขาเพิ่งเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับติดครูลำนี้ว่าเมื่อกี้นาทีกับแบงก์กาแฟ
สิบห้านาทีครับ
วีซ่าทางชนนิดเปิดเผยแล้วนี่ครับ
เรื่อยๆครับ
เหลือๆจ่ายค่าสิงแล้วพาน้องอยู่เขากี่วันแล้วครับ
แค่เดือนนะครับ
แค่เดือนได้แล้วแต่ไปดูที่ที่แล้วนะครับ ทุกครูรอบนี้นนเก๋เลยนี่ครับ
ครับ
โดนครับ
นนจำความได้ไหม
ไม่จำครับ
ไม่จำเลยเดินเดินกี่เฉียงกันเดินน้ำมันนี่
ครับ
สองเดียว
ช่องเจียครับ
ต้องเฉียงเอาอยู่ไหมครับพี่
เอาอยู่ครับ
เอาอยู่ยานี่ให้เองโดยเช้าครับ
อ่าเจ้าหน้ากันครับ
ยังว่า ผลเปลี่ยนไปนะครับ
ครับ
อ่าพี่ตอนนี้ร่างกายหนองไม่มีความสดความพร้อมความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับไม่ครับพี่
เก้าสิบเก้าสิบครับ
จากสิบเปอร์เซ็นต์มันชนก็เต็มร้อยครับพรุ่งนี้ชนพร้อมไหมครับ
ครับ ปลอมครับ
ครับอยากให้มีบ้านสองสองคนนะครับฝากที่เอฟซีติดตามของแบ็คกาฟีลาโคหลังซัดอ่าอามิซอนนะครับ
อ่าเป็นเป็นน้ำใจกัน
ฝากเชียร์ กันครับ
ควักเกียร์เลยครับครับ
อะไรพี่ ครับผม ไปเลยครับเลยลูก
ฝากเชียร์กันครับ
ครับผมให้น้องเขาเอาเบี้ยใช้ฉลามขายแล้วครับ
ครับ
ครับผมยังไงสมาชิกอย่าลืมมาติดตามชมตามเชียร์เป็นกำลังใจกับโคหลังซัดอ่าโคหลังซัดในเมซอนเลยจะแบ็คกาฟีนะครับได้ที่สนามกีฬาชนโคเสาธงนะครับทำการชนในวันที่15มิถุนายนนะครับส่วนเจ้าแบ็คกาฟีทำการชนเป็นคู่ที่5ในรายการนะครับเจอกับโคแดงงามซิ่งหลาจอมหลายชั้นหลายชั้นนะครับคุณทำการชนหกแสนสองหมื่นบาทไม่รวมเสมอหนอมนะครับขอบคุณมาด้วยสมัยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับผมอยู่ที่สนามกีฬาชนโคเสาธงนะครับวันนี้เราจะพามาดูว่าทำการชนในรอบวันที่ 15 มิถุนายนนี้นะครับแล้วจะมาคุยเจ้าของวัวนะครับวัวของไหนวัวเขามีความสดความปลอมความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์กว่าซึ่งวันชนนะครับน้องวัวตัวนี้สมาชิกขึ้นอยู่หน้าจอนี้เป็นคู่เอกอีกคู่หนึงในใบโปรแกรมนะครับหกแสนสองหมื่นบาทมีรวมเสมอน้อยนะครับสวัสดีครับนะว่า
พี่ครับ
ผมมาทีมงานสายวัวชนนะครับในว่าเชิญเชิญนำตัวจังเลยครับ
กับยืนน้องบ้าวครับ
ครับผมพี่บ้าอยู่ใครคนนี้ครับ
ไปครับ
อยู่ใครคนนี้ครับพี่
ขายคู่ส่องพี่น้องเพิ่มบุญทรัพย์ครับ
ขายโคซ่องพี่น้องเพิ่มบุญศักดิ์ก็เป็นใครดีใครนึงในทางใต้ที่เขาเหลือหมูจักนะครับน้องวัวนี้ใช่กับพี่
ครับ คู่แดงงามซิ่งอาชาจอมราชันครับ
โคแดงงามซิ่งราชาจอมราชันหรือว่าเจ้าราชานะครับน้องเขาอายุกี่ปีครับ
ครับ หกเจ็ดปีครับ
หกเจ็ดปีนะครับเป็นลูกชายยันได้ประหยัดได้ไหมครับ
ไม่ทราบครับ
ไม่สามนะครับน้องพากันชมเลยกี่ครั้งครับ
กับ ซี่กังครับ
สี่ครั้งครั้งละสุดนานได้มาครับพี่
หนาโซ่ตุ้งครับ
นาโซส่งมากี่นาทีครับ
สี่นาทีครับ
สี่นาทีนะครับสร้างบัวที่ผ่านมาสะดุดบ้างไหม
มีสะดุดว่าเล็กครับ
สะดุดบัวแหลกนะบัวแหลกก็คือน้องเขาเพิ่งเก็บแก้วประสบการณ์นะครับบัวนี้ว่างมากี่นาทีครับ
ยี่สิบครับ
วิชาทางชนมีเปิดไว้เลยไหมครับ
ไปลั่งครับ
ชนไปไปลังไปที่น้ำพออะ
ไปหน้ามาลั่งครับ ไปหน้ามาลั่งครับ
ไปน้ำมาลังไปที่น้ำพอใจนะครับ
ครับ
ถ้าถอยลังยาวอะ
ไปลั่งยาวครับ
ไปลังยาวอะแต่ตัวใครตัวมันนะครับผมอ่าพาน้องอยู่คนเยอะแล้วครับ
ครับ ลูกทีครับ
ไปดูสีที่นี้นะครับ ทุกกูรถมีน้องกินยากินน้ำสมบูรณ์ไหมครับ
สมบูรณ์ดีครับ
ดนไหลกันเลยไหมครับพี่
ดอนครับ
ดนจำพานไหม
ไม่จำครับ
ไม่จำใครเลย
ครับ
แต่ปกติแล้วทำไมทุกกูดนนี่ครับ
ดอนครับ
ดนอยู่แล้วนะอ่าเดินที่กี่เชือกครับ
ครับ ส่องเชือกครับ
เอาอยุ่ไหมครับพอจะผลจะฟุ้ง
อยู่ครับ
เอาอยู่เดินประมาณวันกิโลครับ
สามโลครับ
สามโลตอนนี้เริ่มเบาเริ่มพ้นยังครับ
เห็นป้อนแล้วครับ
เริ่มพ้นลงแล้วยาที่ที่เบ้าให้เองเลยเฉาที่หรือว่าบิดแปลงเอง
เช้ากันห้ากันครับ
ปนเปกันไปนะครับล้อมซึ่งมันชนตอนนี้ในชายดาของเพียหลายชาติมีความสดความปลอมความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ครับ เก้าสิบครับ
การซื้อเปอร์เซ็นต์มันชนก็
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ถ้าเอาพรุ่งนี้ให้ชนถมไหมครับ
ไม่ปลอมเตียบไม่ใช่เข้าเตียบ
ถ้าใช้เข้าแล้ว
ปลอมครับ
ปลอมตลอดนะครับอยากให้ภาคซึ่งเอฟซีลงไปตามของโคแดงงาม ซิ่งราชาจอมราชันหรือว่าราชานะครับฝากถึงเอฟซีหน่อยครับ
ควากเอฟซีของแดงงามซิงอาชาจอมราชันนะครับ วันที่จะมาคูว่ากับ
ครับผม
ควากมาชมมาเป็นแรงเชียร์ราชาด้วยนะครับ
ครับผม มีความมันในชมแน่นอนเลยนะ
มีแน่นอนครับ
ไม่เจ็บไม่ขายไม่มีท่อน
ไม่ไม่ไม่ต้นแน่นอนครับ
ไม่เดินทางข้าวไม่ตอนทึ
ครับ
ทางข้าวก็ชน
ชนครับ
ชนครับผมยังให้สมาชิกอย่าลืมมาติดตามชมตามเชียร์เป็นกำลังใจให้ครับ โคแดงงามซิ่งราชาจอมราชันหรือว่าราชานะครับได้ที่สนามกีฬาชนโคเสาธงนะครับเราที่ทำการชนในวันที่ 15มิถุนายนส่วนราชาทำการชนเป็นคู่ที่ 5 ในในรายการนะครับ เจอกับโค โคลังซัดโคลังซัดในสนหลวจากคมฟรีนะครับผู้ทำการชนราคา620,000บาทไม่รวมเซอร์เหมือนเนาะบางชนนี้อาจจะมีถึงหนึ่งโลไหมพี่เพราะว่า
ไม่ทราบครับ
เดินไปออกครับผมยังไงก็มาเป็นแหล่งใจแหล่งเชียร์ครับราชานะครับขอบคุณมาด้วยสภาขอบคุณมาครับสวัสดีครับ